ผมก็สงสัย
อืม
ไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังกับพี่เก่งเคยสงสัยไหม
ค่ะ
ว่าเมื่อตำรวจทำอะไรผิดเนี่ยก่อนอื่นเลยเนี่ย เขาจะเป็นตำรวจสอบสวนตำรวจนะ
อ่ะใช่ใช่ก็คนกันเองเพราะว่า
ผมก็เลยสงสัยว่าเมื่อพี่เก่งหรือผมทำผิดทำไมประชาชนเราไม่สอบสวนเรากันก่อนนะ
<chuckles> ค่ะ อืม
ถ้าไม่
กด
ได้ผิดอาญา ไม่ได้ผิดอาญาร้ายแรงฆ่าคนตายอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยไปถึงตำรวจได้ไหม
ค่ะ
แต่ประชาชนไม่เคยสามารถจะสอบสวนกันเองได้เลย
อืม
ทหารบกทหารเรือทหารอากาศ
ก็คน คน ค่ะ
ข้าราชการสว หรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็มีกระบวนการในการสอบสวนของเขากันเอง
อืม
ส่วนมาก
เป็นเพราะว่าคนมีอำนาจเขามักจะเขียนระเบียบกติกาให้เขาดูแลกันเองมั้งค่ะ
มันก็ไม่ได้สิ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ดูแลอะไรกันเองหมดพระก็สอบสวนด้วยพระ
ค่ะ ใช่ ใช่
แล้วก็จบกันไป
ค่ะ
เพราะถ้าหากว่าเป็นกฎหมายของบ้านเมืองแล้วเนี่ย
ประชา <chuckles> อืม
ผมเห็นว่าในโลกเนี่ย เขาไม่ใช่ว่าเขียนกฎหมายแล้วสอบสวนกันเองอย่างที่พี่เก่งพูดนะครับ
ค่ะ
เขาต้องเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายที่ประเทศนั้นๆเขียนเอาไว้ ไม่ใช่เขียนเอาไว้ว่าตำรวจต้องไปสอบสวนตำรวจด้วยกันเองไม่มีครับ
ค่ะ
งั้นเรายกมาสองกรณี
ค่ะ
พี่เก่งเป็นผู้หญิงพี่เก่งบวชเป็นพระไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าพี่เก่งเป็นผู้ชายพี่เก่งบวชเป็นพระ พี่เก่งกับผมเนี่ยคุยกันอยู่แบบเนี้ยเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอวันพรุ่งนี้ พี่เก่งบวชเป็นพระปั๊บ พี่เก่งก็อายุน้อยกว่าผมผมต้องเรียกพี่เก่งว่าหลวงพี่อ่ะ
อืมไม่มีใครเรียกหลวงน้องนะ <chuckles> ค่ะ
ผมต้องไปกราบพี่เก่งอ่ะ ผมต้องไปกราบพี่เก่งอ่ะ
ค่ะใช่ใช่
ทั้งที่ก่อนที่จะบวชเนี่ยเรายังกินข้าวด้วยกันอยู่เลย แต่พอพรุ่งนี้พี่เก่งเป็นพระแล้ว
เก่งยังกราบสวัสดีพี่หนิงอยู่เลยใช่ค่ะ
ผมไปนั่งร่วมวงกินข้าวกับพี่เก่งไม่ได้เพราะว่าถือว่าคนละอาสนะกัน
ค่ะ
พี่เก่งมีอาสนะหรือที่นั่งที่เหนือกว่าผมเช่นเดียวกับ
อืม
ข้าราชการอื่นมีที่นั่งที่เหนือกว่าประชาชนเหรอ
ค่ะ อืม
มันก็ไม่ใช่นะเพราะคุณไม่ใช่ผู้นำจิตวิญญาณผมไม่ได้มีความศรัทธาเลยในพวกคุณนะ
ใช่ค่ะ
แต่เป็นพระแล้วเนี่ยเหนือกว่า ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการอะไรเห็นพระนุ่งเหลืองห่มเหลืองมา
อืม
ไปสนามบินก็ต้องมีอาสนะให้นั่งต่างหากนะ
ใช่ แยกต่างหากค่ะอืม
จะฉันอะไรถึงเวลา ยังเดินลุ่มล่ามอยู่อะไรอย่างนี้คนเห็นก็ต้องนิมนต์มาขึ้นมาฉันแล้วนะ
ค่ะ
แล้วเราจะไปนั่งทานข้าวด้วยก็ไม่ได้นะซึ่งเมื่อวานนี้ยังกินข้าวอยู่ด้วยกันเลยนะ
ค่ะ อืมใช่
แต่พอคุณเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในความศรัทธาแล้วเนี่ย เมื่อคุณกระทำความผิดอะไรเนี่ย
ค่ะ
ประชาชนตรวจสอบคุณยังไม่ได้เลย หรือ
ใช่
คุณยังฟ้องกับประชาชนได้อีก
ค่ะ
ผมก็เลยไม่ค่อยจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ครับ ว่าเดี๋ยวนี้เป็นอะไรไปกันหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
พระ มีศีลทั้งหมด227ข้อ
ค่ะ
เราไม่ต้องพูดถึงละเยอะแยะมากมาย ผมไม่ทราบนะ พระที่ดีๆก็มีแต่พระที่ เราเห็นกันอยู่เนี่ย
อืม
ท่านรู้หรือเปล่าว่า227ข้อท่านมีอาบัติอะไรบ้างไหมแต่ละวันเนี่ย
อืมค่ะ
ท่านบริสุทธิ์ทุกวันเลยเหรอ227ข้อนี่มันจุกจิกมากเหลือเกินนะ
อืม
เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน5ข้อแล้วกันศีล5เนี่ย
ค่ะ
ที่เวลาจะ สวดมนต์จะทำอะไรต่ออะไรแต่ละครั้งในพิธีในประเพณี เราจะต้องรับศีล5กันก่อนทุกคน
อืม
อย่างน้อยก็ในช่วงที่รับนั้นใน1นาทีหรือ2นาทีนั้น เรา
ค่ะ
ถือว่าโอ้เรายังบริสุทธิ์อยู่ใน 4-5 นาทีนั้น แต่พอเราสวดมนต์ทำพิธีอะไรเสร็จปั๊บ ศีล5ก็หลุดไปหมดแล้ว
ค่ะ
พี่เก่งเคยคิดพวกถึงพวกนี้มั่งไหมเอาแค่นี้ก่อนนะ เอาแค่ศีล 5เนี่ย
อืม
พระจะมาสอนเราสวดและให้เรารับว่าตามรับตามเนี่ย
ค่ะ
หันมองกลับไปที่พระก่อนเอาแค่ศีล5เนี่ยท่านถือได้ครบหรือยังอ่ะ
อืม
และเมื่อท่านปฏิบัติผิดหนึ่งใน เอาแค่หนึ่งของศีล5นี่เท่านั้นเอง
ค่ะ
ทำไมไม่มีกฎหมายอะไรที่จะลงโทษได้เหมือนกับประชาชน เมื่อเราไปลักขโมยของเนี่ย
ถูกลงโทษ ค่ะ
แค่นี้ เราถูกจับติดคุกนะ
ใช่ ยังมีคำนวณว่าต้องจ่ายค่าปรับติดคุกตามจำนวนมูลค่าสินค้านู่นนี่นั่นอีกค่ะอา
แต่พระ แต่พอเรามองไปพระไม่ได้ลักขโมยเหรอ
ค่ะ
เงินที่ถวายเข้าไปทำบุญเนี่ยเข้าไปอยู่ในส่วนกลางของวัดเนี่ย
อืม
และท่านนำไปใช้นี่ถือว่าลักขโมยไหมล่ะครับพี่เก่ง เพราะว่าเงินนั้นไม่ใช่ของพระรูปใดรูปหนึ่งนะ
ไม่ใช่เงินส่วนตัวเป็นเงินที่ถวายเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาใช่ไหมคะส่วนกลาง
และเราก็เห็นข่าวอยู่บ่อยๆว่าท่านนำเงินไปใช้นั่นไปให้นู่นไปให้นี่ไปนั่นนี่
ค่ะ
นั่นถือว่าลักขโมยหรือเปล่าเอาแค่ข้อง่ายๆเลย
อืม
ยังไม่ต้องไปถึงเรื่องของกาเมมันยังไม่ต้องไปเรื่องของ
ค่ะ
พูดปดไม่ต้องไปเรื่องของค่านู่นค่านี่
ถ้าเป็นฆราวาสก็โดนกล่าวหาแล้วว่ายักยอกเงิน กองกลางของบริษัทอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะถ้าสมมุติเกิดมีคนให้ <chuckles> ใช่
ใช่คุณติดคุกไง คุณติดคุกไง แต่เนื่องจากว่า
อืม
จะต้องเป็นพระมาตัดสินกับพระเรียกมาสอบสวน
ค่ะ
แล้วเราก็เห็นแค่ทำได้ก็คือสึก
อืม
เช่นเดียวกันกับเจ้าหน้าที่ต่างๆ ทำอะไรเสร็จปั๊บ ความผิดก็คือลงโทษย้าย
เขามี
ไปอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าย้ายไปอยู่ตรงนั้นหรือว่าเรียกเข้ามาอยู่ส่วนกลางทำงานก็ยังเรียกว่ายังได้ทำงานอยู่ใช่ไหม
ดึง อ่า ใช่ ดึงดึง ใช่ยังได้รับเงินเดือนด้วยซ้ำค่ะพี่หนิง
อ้าวก็ใช่ไง
เออ
แล้วประเดี๋ยวเดียว
<chuckles> ไม่ต้องทำงานเลยบางคนนะลาพักร้อนลากิจลาป่วยอะไรหมดเลยค่ะแบบโดนสั่งย้ายเข้ามาก็ใช้สิทธิ์ลา
ก็
อืมแต่ได้เงินเดือนด้วยอืม
นั่นคือสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงว่าเราเอาแค่จุดย่อยๆตรงนี้ก่อนเพราะว่า
ค่ะ
มันเกือบทั้งหมดทั้งประเทศเลยแหละตอนเนี้ย
อืม
ที
ใช่ค่ะ
่ผมคิดอะไรไม่ออกอะตอนนี้ว่าเรามีเครื่องแบบไว้ทำอะไรกันเท่านั้นเอง อ่ะ พระก็กำลังมีเรื่องซึ่งเรามีเรื่องมาอยู่ตลอดเลย
ใช่ค่ะใช่
ระยะเวลา ของชีวิตผมเนี่ยผมเห็นแต่เรื่องพระอะไรเยอะแยะไปหมด แล้วก็มีคณะสงฆ์เข้ามาตั้งเป็นคณะกรรมการ และระหว่างตรวจสอบอยู่พระก็แก้เกี้ยวไปฟ้องคนที่นำภาพนำเรื่องราวนำอะไรออกมา
ค่ะ อืม เรื่องไม่ดี ค่ะ
เรื่องที่ไม่ดีเกี่ยวกับตัวท่านจริงหรือไม่จริงไม่รู้ก็ไปฟ้องพอฟ้องปั๊บคณะสงฆ์ที่กำลังที่จะตัดสินหรือว่าเรียกมาสอบสวนก็หยุดนะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเขาไปฟ้องคู่กรณีอีกอยู่
อืม
ก็ยังสอบสวนต่อไปไม่ได้
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ฟังดูทะแม่งทะแม่ง นะครับเพราะว่ามันก็มีรูปมีอะไรต่ออะไรให้เห็นซึ่งผมก็พูดไปเลยว่า ไม่ใช่กิจของสงฆ์เลย ผมเคยบวชครับพี่เก่ง
อ่า
เวลาผมไปเที่ยวน้ำตก
ไม่งามนะใช่ไหมพี่หนิง เป็นสิ่งที่ไม่งามอืม
เวลาผมไปเที่ยวน้ำตกเวลาผมไปนั่งทะเลผมก็ไปนั่งดูครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าก่อนจะบวชผมก็เล่นน้ำตกมาตั้งเยอะแล้วก็เล่นเจ็ตสกีแล้วก็เล่นทะเลมาตั้งเยอะแล้ว
อืม แต่พอใส่เครื่องแบบนั้นแล้วมันต้องมี
แต่เมื่อคุณบวชแล้วคือคุณ
ความประพฤติหรือพฤติกรรมอีกแบบหนึ่งถูกไหมคะต้องไม่เหมือนฆราวาสทั่วไปอืม
นั่นคือเครื่องแบบ ก่อนที่คุณจะใส่คุณต้องประวนาตัวหรือว่ากล่าวคำมั่นสัญญาหรือเรียกว่าสาบานแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
ใช้คำแบบชาวบ้านเลยว่าคุณจะละหมดทุกอย่างนี้เพื่อเข้ามาศึกษาธรรมะมาสร้าง
อืม ค่ะ อืม อืม
ศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองหรือทนุบำรุงศาสนาแม้
ค่ะ
จะไม่ทำให้ศาสนารุ่งเรืองคุณก็แค่ทนุบำรุงหรือทนุบำรุงไม่ได้คุณก็อยู่เฉยๆให้ศาสนาอยู่
อืม
กับที่ตรงนั้นอย่าไปทำลายก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
กับตำรวจ ที่ ผมก็ดูข่าวอยู่ทุกวัน เขาบอกว่า
อืม
ขี่รถนำขบวน ผมดูแล้วมันไม่มีขบวนนะครับพี่เก่งคุณจะเลี่ยงวลีอะไรกันเนี่ย
ก็ ขี่รถนำไปที่หมาย
มันไม่มีขบวน
<chuckles>
มันไม่มีขบวน ถ้าขบวนคือมันต้องมากันเป็นขบวน 4-5 คัน8 คัน 7 คัน
อืม
แต่นี่มัน1 มอเตอร์ไซค์กับ1รถตำรวจท่องเที่ยวคือรถตำรวจและตัวสาวชาวจีนนั้นนั่งอยู่ในรถตำรวจกับแม่
ขบวน เอ่อ ค่ะ อืมอืม
เพราะฉะนั้นไม่มีขบวน
อืม
ถ้าให้ผมเปรียบเทียบแบบชาวบ้านแบบหยาบๆเลยก็คือ รถตำรวจนั่นคือรถแท็กซี่แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์มานำแท็กซี่ที่เป็นตำรวจขับ ถึงแม้ว่าคุณก็บอกไงว่านั่นไม่ใช่รถของทางราชการทั้งสองอัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่คุณใส่เครื่องแบบราชการที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องคุณไง
อืม
ถ้าคุณบอกว่ารถ ไม่ใช่รถตำรวจเป็นรถเอกชน ก็หมายความว่ารถคันนั้นคือแท็กซี่ป้ายดำ แล้วก็จ้างวินมอเตอร์ไซค์ที่แต่งตัวเป็นตำรวจขี่ นำไปส่งถึงพัทยา บางคนก็เพ้อเจ้อผมฟังดูแล้วก็ไม่เข้าเรื่อง บอกว่าผู้หญิงคนจีนนั้นเป็นใครก็ไม่รู้น่าเชื่อถือได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ผมไม่สนใจว่าเขาเป็นใครและเชื่อถืออะไรเขาได้หรือไม่ผมดูมา
ค่ะ
2-3 วันแล้ว ผมตัดสินได้ว่า
ค่ะ
เขาจะเป็นใครเรื่องของเขาแต่ภาพที่ออกมายืนยันคุณยอมรับแล้วว่าเป็นตำรวจจริง
อืม
มีภาพออกมาและมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง
ค่ะ ใช่
มีภาพของผู้หญิงจีนคนนั้นถ่ายรูปเจ้าหน้าที่ไปยืน
ใช่ ค่ะ
ถือชื่อเขาตั้งแต่ลงจากเครื่องมามีชื่อเขาอยู่แล้วก็
ค่ะ
อำนวยความสะดวกซึ่งเขาไม่เรียกว่า fast track
<chuckles>
ผู้สื่อข่าวก็บอกมี fast track fast track มันไม่มี fast track เนี่ยจะมีให้กับทุกคนที่นั่งชั้นธุรกิจ
อืม
ถ้าคุณเดินทางจากประเทศไทยคุณนั่งชั้นธุรกิจสมมุติว่าขออนุญาตเอ่ยชื่อไทยอินเตอร์เนี่ย เขาก็จะมีบัตร
ค่ะ
fast track เขาจะออกเงินให้กับผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วชั้นนักธุรกิจ ไม่ใช่ชั้นประหยัดชั้นประหยัดคุณก็ไปกองกันไปกองกันไปก็เรื่องของคุณ
อืม
แต่นัก
ค่ะ
เดินทางชั้นธุรกิจนั้นเขาจะมีบัตรออกมาเขียนไว้เลยว่าเป็น fast track คือช่องทางที่เร็วกว่าคือคนจะไปน้อยกว่าเนื่องจากว่า
อืม ค่ะ
ชั้นธุรกิจนั้นมีจำนวนคนไม่มากเท่ากับชั้นประหยัด
ค่ะ
คุณก็เอาบัตรเนี่ยไปผ่านเข้า fast track ก็คืออำนวยความสะดวกให้ผ่านออกไปได้เร็วซึ่งก็มันก็ไม่ได้เร็วอะไรมากแต่ว่าจำนวนคนคิวมันน้อยกว่ามันไม่อึดอัดเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ อืม
แต่สิ่งที่เห็นอำนวยความสะดวกที่สนามบินเขาไม่ได้เรียกว่า
ค่ะ
ช่องทางพิเศษหรือ fast track นะครับ เอาเขาอำนวยความสะดวก
เขาเรียกว่าอะไรคะ
เขาเรียกว่า VIP track ครับ
อ๋อ นึกว่าเส้นแทร็กค่ะเส้นแทร็ก
เรา
ใช้เส้นเครื่องแบบค่ะขาวแหวก
ไม่ เอาเส้นเราไม่เอาเส้นเพราะอันนี้เขาซื้อมาเขาไม่ได้รู้จักกัน
<chuckles>
เส้น track ก็เส้น track
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
เส้น track อาจจะเป็นญาติของผู้ใหญ่ญาติของรัฐมนตรีญาติของนายตำรวจใหญ่อย่างนั้นเขาเรียกเส้น track
อืม อ๋ออ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ททท.เขาก็ออกมาแก้เกี้ยวอีกว่าไม่มี ท
อืมอืม
ทท.ไม่ได้ทำทัวร์ครับททท.
อืมใช่ใช่
ทำสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ชักชวนคนให้มาท่องเที่ยวททท.จะไปตรวจยังไงหมดว่าบริษัทท่องเที่ยวที่อยู่ต่างประเทศน่ะเขาขายกันยังไงเขาขายกันเท่าไหร่
ค่ะ อืม
อันนี้เราก็ไม่ว่าแหละแต่ว่าถ้าเผื่อไม่มีอย่างเนี้ย
ค่ะ
คนที่เป็นนักท่องเที่ยวจีนคนนั้นมีภาพยืนยัน ว่าไม่เชื่อถือเขาก็ได้แต่คุณต้องเชื่อถือภาพที่ยืนยันที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่มีคนแต่งชุดเป็นตำรวจไทย
ใช่ อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวเพราะว่าตัวเอง มีเครื่องแบบก็เลยเอาเครื่องแบบไปใช้ติดสัญญาณ
อืม
แล้วก็ถ้าคุณบอกว่ารถเก๋งคันนั้นไม่ใช่รถตำรวจ คุณก็ใช้เครื่องแบบของคุณในการที่คุณเป็นตำรวจ คุณก็ใช้อภิสิทธิ์ของคุณตรงนั้นเอาไฟแดงมาคาดบนหลังคารถแล้วก็เอาสติ๊กเกอร์ของตำรวจไปแปะ
ค่ะ อืม ค่ะ
และคนที่ขับมันตรงนี้สำคัญกว่าเรื่องของรถจะเป็นรถ ส่วนตัว
อืม
มอเตอร์ไซค์หรือจะเป็นรถยนต์ก็ตาม แต่ที่สำคัญที่สุดคือคุณยอมรับนี่ว่าเป็นตำรวจจริงทั้ง4คน
ค่ะ ใช่มีประกาศชื่อยศตำแหน่งหน่วยสังกัดเรียบร้อยค่ะ
เพราะฉะนั้นผมไม่เลยไม่สนใจว่า
<chuckles>
นักท่องเที่ยวจริงนั้นมันจะเป็นใครน่าเชื่อถือได้หรือไม่
ใช่ใช่
แต่ผมเชื่อถือในข่าวที่ออกมาแล้วพวกคุณยอมรับไงว่าเป็นตำรวจจริงทั้ง4นาย
ค่ะ ใช่
แต่เมื่อออกมาทั้งหมดแล้วเขาก็วันแรกๆก็ไม่ผิดอาญาแล้วเขาก็
อืม
ทำได้ในเวลานอกงานมันทำไม่ได้ในเวลานอกงานเวลานอกงานคุณใส่เครื่องแบบตำรวจไม่ได้
อืม
มาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็นำรถตำรวจอีกคันหนึ่งที่มีผู้โดยสารเป็นชาวต่างชาตินั่งอยู่ข้างหลังเขาไม่ใช่นักโทษ
อืม
เขาเป็นนักท่องเที่ยว
อืม
ถ้าหากว่านักท่องเที่ยวทำอย่างนี้ได้หมด หรือว่าจะทำได้จริงผมก็ไม่รู้ไงเพราะตอนนี้ประเทศไทยเราถึงได้จับโจรจับอะไรกันไม่ได้ไงต้องไปเอากล้องวงจรปิดเพราะตำรวจไปบริการอย่างนี้หรือพูดอย่างนี้มันก็มากเกินไปเหมือนกับจะไปหมิ่นประมาทไปดูถูกเขา
อืม
มันก็ไม่ใช่ ก็จะมาบอกว่า
ค่ะ
จะเกิดขึ้นแค่2คนถ้าหากว่า
อืม
นักท่องเที่ยวจีนพาแม่ไปเที่ยว ที่พัทยาสัก 2-3 คืนเนี่ยเขาไม่ออกมา
ค่ะ
ถ่ายแล้วก็ออกไปออกยิงสดออกมาอย่างเงี้ย เราก็คงไม่รู้เรื่องอะไร
อืม ไม่รู้
ว่าเขาทำกันอย่างนี้หรือเขามีกันอย่างนี้หรือในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า คนไทยเข้าไปจับไม่ถึง
อืม
สิ่งที่เราเห็นเนี่ย เราจะมีไลฟ์สดมั่งมีอะไรสดนั่นก็คือคนไทยดูแลคนไทยกันเองแต่พอมาจากต่างประเทศแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
เข้าไปดูแลได้ อันนี้
ค่ะ
ผมก็ขอ ให้มันแบบเพิ่งจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยก็แล้วกันเพราะท่านก็บอกแล้วนี่ ว่ามันไม่มีทัวร์แบบนี้ขาย
ไม่มี
ก็
ไม่มีไม่มีเสียงสูงเลยค่ะ <laughs> ไม่มี
แต่ว่าสื่อต่างๆที่ออกมาหรือว่ามีข่าวที่เขาไปจับกันออกมา
ค่ะ
เขาก็มีนะแบบว่าทำวีซ่า5 ปี10 ปี20 ปีนะ ทำให้ได้นะ
อืม ค่ะ รับทำด้วยอืม
แล้วก็ รับทำให้แต่เรื่องอื่นๆเนี่ยผมไม่ติดใจหรอกเรื่องของ
ค่ะ
มีบริการเนี่ยเขามีบริษัทบริการอยู่แล้วครับ
อ่าใช่ค่ะใช่ใช่
เป็นบริการเอกชนนะครับซึ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำอะไรเกี่ยวข้องกับทหารหรือตำรวจหรือเกี่ยวกับราชการก็มีบริษัทเอกชนก็เพียงแต่ว่ามาคอยดูแลอำนวยความสะดวกหรือไปเจรจาหรือไปพูดหรือขอโทษอะไรเพราะว่าเขาอาจจะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พูดไทยไม่ได้พูดอังกฤษอะไรไม่ได้ก็มีบริษัทท่องเที่ยวที่เป็น
อืม
บริษัทที่ ดูแลความปลอดภัยเอกชน ที่ ไปทำหน้าที่เป็นบริการให้มี
ค่ะ
นะครับส่วนไอ้เรื่องที่จะมาเช่าเรือยอชต์เรืออะไรผมไม่เห็นต้องไปวิตกอะไรเขาก็มีกันทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ อืม
คุณจะไปต่างประเทศเขาก็มีบริการเรือยอชต์ให้เช่ามีอะไรเพราะถ้าไม่เห็น
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ไม่เห็นน่าวิตกไอ้เรื่องบอดี้การ์ดของเอกชนก็ไม่เห็นน่าวิตกอะไรใครก็จ้างได้พี่เก่งจะจ้างวันนี้ก็ได้หลายๆคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็จ้างบอดี้การ์ดเอกชน
ค่ะ ใช่ ค่ะ นักธุรกิจเดี๋ยวนี้เขาก็จ้างพวกออกเวรหรือว่าพวกคนที่มีเครื่องแบบแต่ก็คือเสาร์อาทิตย์ออกเวรแล้วก็มารับจ็อบเป็นบอดี้การ์ดก็มีฮะ
ใช่ แต่ข้อสำคัญเขาไม่ใส่เครื่องแบบมาไงครับ
ใช่ใช่ ถ้าคุณจะรับจ็อบคุณต้องถอดเครื่องแบบใช่ไหม <laughs> ไปใส่
ใช่เพราะว่า
อย่างอื่น
นั่นถือว่า คุณใส่เครื่องแบบพระผมต้องกราบคุณไง
ค่ะ อ่า
ซึ่งคุณเป็นพระหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมเห็นเหลืองๆมาผมก็ไหว้ทุกทีนะพี่เก่ง
ใช่ค่ะ
ผมไหว้เครื่องแบบแต่ผมไม่ได้ไหว้ตัวบุคคลนะ
อืม
เห็นตำรวจมาผมก็สวัสดีนะแต่ว่า
ค่ะ
เมื่อคุณใส่เครื่องแบบไงเพราะงั้นเมื่อคุณใส่เครื่องแบบคุณขี่มอเตอร์ไซค์ไปผมก็สวัสดีคุณผมก็ต้องหลบให้คุณไง
ใช่ ใช่ พวกเราเห็นคนขี่
เพราะฉะนั้น
ขี่มอเตอร์ไซค์ปกติเราก็จะวิ่งคู่กันไปแต่ถ้ามีเครื่องแบบเนี่ยเราต้องรู้สึกว่ามีภารกิจสำคัญภารกิจที่จะต้อง ได้รับความสะดวกเราก็จะหลบให้ใช่ไหมคะพี่หนิง
แล้วเขาเปิดไฟขอทางไงมีมอเตอร์ไซค์สีขาว
อ่าใช่
ผมอยากจะถามว่ากี่คนเคยไปมองป้ายกทของมอเตอร์ไซค์สีขาวที่มันเปิดไฟแวบๆมาเคยมองไหม
อืมไม่เคยเรามองแวบๆเราเห็นปุ๊บเราก็หลบ
ไม่มีใครเคยมอง พอเราเห็นไฟแวบๆมาแล้วเห็นเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเราก็หลบกันแล้วไง
ค่ะ เราก็หลบแล้ว ใช่ใช่อำนวยความสะดวกให้เขาด้วยซ้ำใช่ไหมคะ
เพราะนั้น นี่คุณกำลังเอาเครื่องแบบคุณมาข่มขู่คนอื่นเพื่อให้เปิดทางหลบให้คุณเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวคนเดียวเนี่ยเหรอที่พาแม่มาเที่ยวเนี่ยนะ
อืม อืม อืม
ตรงนี้คือคำถามครับ พี่เก่งครับ
ใช่
และท่านผู้ฟังผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้แต่ว่าขอเวลาไปนอนก่อนดีกว่าครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ค่ะ อืม ขอบพระคุณค่ะพี่หนิงนิรุตศิริจรรยาคุยแบบนิรุตนะคะทิ้งคำถามให้คุณผู้ฟังร่วมหาคำตอบกัน